ฟาสมนชัยออร์แกนิก ด้วยอะมิโนจำเป็นกว่า สิบเก้า ชนิดที่จำเป็นต่อความต้องการของพืช ใช้เป็นประจำจะช่วยทำให้ลดสภาวะความตึงเครียดของพืช ทำให้พืชทนต่อสภาวะแล้งจัด หนาวจัดได้ดี ช่วยเพิ่มการดูดซึมของปุ๋ย และธาตุอาหารที่อยู่ในดิน กระตุ้นการงอกของเมล็ด เร่งการเจริญเติบโตของพืชทุกช่วง ต้านทานโรค ลดจำนวนแมลง เพิ่มขนาด เพิ่มคุณภาพ เพิ่มรสชาติ เพิ่มการแตกกอ สีสวยตามธรรมชาติของพืชนั้นๆ ฟาสมนชัยใช้ได้กับพืชผัก พืชไร่ ไม้ผลทุกชนิด ไม่ว่าจะลำไย มะม่วง ลิ้นจี่ เงาะ ทุเรียน ข้าวโพด ยางพารา ไม้ดอก ไม้ประดับ ฟาสมนชัยใช้ได้ทุกระยะของพืช ใช้เพียงขวดเดียวไม่ต้องผสมฮอร์โมนอื่น ฟาสมนชัยใช้แล้วปลอดภัย ไร้สารพิษ ชีวิตยั่งยืน